อรุณสวัสดิ์ครับ โอเค วันนี้เราจะมาแบ่งปัน เรื่องที่เคยเขียน ข้อความไว้ใน ไอ จี พอดีนึกขึ้นมาได้ข้อความนี้ก็ มันมีผูกโยงเกี่ยวกับหลายเรื่องที่เข้ามาในหัวก็เลยอยากจะมาบอกเล่า นะฮะมาแชร์กันก็คือข้อความที่ว่า ความผิดคนอื่น เท่าขุนเขา ความผิดเราเท่าขนนก ประมาณนี้นะครับก็คงไม่ต้องอธิบายข้อความคิดว่าน่าจะเข้าใจแต่ปัญหามันเกิดขึ้นตรงที่ว่าเมื่อเราคิดแบบนี้ปุ๊บมันก็จะเข้ากรอบของการเปรียบเทียบ กับคนอื่นอย่างเช่น ในข้อความนี้แน่นอนเราจะชัดเจนว่าเราจะรู้สึกได้ว่าบางคนเอาเป็นว่าบางคนแล้วกันนะฮะ แน่นอนว่าไม่ทุกคนถ้าในสังคมมีคนประเภทนี้ก็คงลำบากกันเยอะกว่านี้แน่นอนก็คือมองความผิดของคนอื่นเยอะแยะมากมายทำอะไรก็ดูเหมือนจะเป็นผิดไปหมดแต่ในระหว่างเดียวกันความผิดตัวเองอาจจะลืมมองไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นเป็นตัวอย่างในสังคมซึ่งยอมรับว่าเยอะมากๆทุกวันนี้การเมืองเอ่ยเศรษฐกิจเอ่ยมีความผิดอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าจะเป็นความผิดของคนอื่นหมดจนบางครั้งก็ลืมมองตัวเองว่าตัวเองก็ทำผิดเหมือนกันนะ เอ่อ ไม่รู้ว่าตัวเองรู้หรือเปล่าแต่แต่สิ่งที่แสดงออกมาให้คนอื่นรับทราบเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นคือว่าคนอื่นตลอดประมาณนี้ถ้าเกิดประเด็นตรงนี้ที่อยากจะมาพูดเนี่ยก็คือเกิดการเปรียบเทียบสังเกตได้เลยว่าถ้าเราเปรียบเทียบไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องร้ายเรื่องใกล้ตัวเรื่องไกลตัวงานเศรษฐกิจสังคมการเมืองเกิดการเปรียบเทียบ ปุ๊บความทุกข์จะเกิด อันนั้นสิ่งหนึ่งและอันแรกอันที่สองก็คือความเป็นตัวตนของเรามันจะชัด ว่าเอ๊ะเราคิดยังไงเราคิดเปรียบเทียบนะเราคิดว่าคนอื่นคิดอย่างงู้นคิดอย่างนี้จนบางครั้งอ่ะเราเหมือนเอาตัวตนของเราอ่ะไปตีกรอบหรือไปตัดสินคนอื่นทุกเรื่อง ฉะนั้นแล้วมันก็จะลำบากกับตัวเองในที่สุดก็เลยถ้าเกิดว่าข้อความเนี้ยมันอาจจะทำให้คิดมุมกลับว่าเราต้องย้อนกลับมาดูตัวตนของตัวเอง ว่าตัวตนของเราเนี่ยเกิดขึ้นมา เป็นยังไงบ้าง อยู่กับตัวเองถ้าคิดให้ดีก็คือตั้งแต่เด็กสมมุติว่าเราโตขึ้นมาด้วยตัวของตัวเองตอนเด็กเนี่ยเราอยากจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันก็เหมือนกับรูนขัดใจเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นคนสร้างกรอบให้กินอะไรเขาเลือกให้เสื้อผ้าอะไรเขาก็เลือกให้เราก็เลือกเองไม่ได้ในบางมุมเราก็มีความสุขดีแต่เมื่อเราโตมาอีกระดับหนึ่งเราเริ่มตัดสินใจเองและโดยเฉพาะ เอ่ออย่างเรื่องเสื้อผ้าก็ได้เราเลือกเองคนนี้เขาใครจะมาเลือกให้เราเรารู้สึกเราไม่ happy แหละ หรือเราจะกินเองเราจะกินนั่นกินนี่ใครมาบอกเราหรือว่าคนรอบข้างจะกินในสิ่งที่เขาต้องการบ้างเราก็เอาตัวตนของเราไปครอบแล้วว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องกินอย่างนี้ดีกว่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นบทนี้มันก็เลยทำให้คิดว่าการที่มองคนอื่นไม่ดีตลอด มันก็ย้อนแย้งหรือว่าสะท้อนกลับมาหาตัวเองว่าบางทีเราต้องส่องกระจกดูตัวเองด้วยว่าตอนนี้เรา เป็นอะไรยังไงอยู่บางทีตอนนี้เราเคยทำอะไรได้แล้ววันนี้เราทำไม่ได้บางทีเราก็จะคิดว่าโมโหโมโหตัวเองก่อนโมโหคนรอบข้างว่าทำไมถึงไม่ให้ตัวเองทำในสิ่งที่ตัวเอง เคยทำได้แต่เชื่อเถอะครับว่าไม่มีใครทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้ตลอดเวลา เมื่อวันนี้เราโตขึ้นหรือไปถึงขนาดแก่ชรา เมื่อวันนั้นมาถึงอ่ะเราจะเข้าใจว่าเราจะทำตามใจตัวเองไม่ได้อย่างที่เราคิดหรอก ประมาณนั้นนะครับวันนี้ก็สั้นๆนิดนึงโอเคขอให้ทุกคน ที่ สามารถที่จะลดอัตตาลดตัวตนลดอีโก้ตัวเองได้แล้วก็มองไปทำความเข้าใจกับคนอื่นได้ดีขึ้นให้กำลังใจทุกคนครับที่พยายามทำอยู่เหมือนกับผมตอนนี้นะครับ